ตื่นตาขึ้นมา ในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้า สิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้าทั้งมากมาย ความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิ้งนะคะ ในการ reflection ในสัปดาห์ที่ 5 ค่ะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นวันที่เด็กๆหลาย ๆ คน หรือว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวกันสนุกกันไหมคะ ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ และในวันนี้นะคะ การ reflection ในสัปดาห์ที่ 5 นะคะ จะมีหัวข้ออะไรบ้าง เราไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นหัวข้อการ reflection ในสัปดาห์ที่ 5 ค่ะ 1 นะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง 2 รู้สึกอย่างไร 3 ได้เรียนรู้อะไร เนื้อหาอะไรบ้าง 4 นะคะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดหรือน้อยที่สุดค่ะ 5 นะคะ การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ 6 นะคะ การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพค่ะ 7 นะคะ ปัญหาหรืออุปสรรคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หัวข้อน่าสนใจและน่าติดตามกันเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ วิชานี้นะคะ เริ่มเรียนตอน 8 โมงเช้าค่ะ และเมื่อเพื่อนๆมาถึงห้องเรียนแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำกันเลยก็คือการเซลฟี่ตนเองค่ะ แล้วก็เมื่อเพื่อนๆเซลฟี่ตนเองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องแนบส่งใน Classroom ก่อน 8 โมง 5 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเช็คความพร้อมกันใน Padlet ค่ะ นั่นก็คือ Rate Your Readiness ค่ะ โดยระดับความพร้อมนะคะ จะมีอยู่ 4 ระดับค่ะ ก็คือ 4 3 2 และ 1 ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆ หลาย ๆ คนก็ให้อยู่กันในระดับที่ 3 ค่ะ ซึ่งตัวนิ้งเองนะคะ นิ้งก็ให้ระดับที่ 3 เหมือนกันค่ะ เพราะว่าซ้อมกีฬาดึกแล้วก็นอนดึกทำให้ง่วงนอนนิด ๆ ค่ะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ ก็คือกิจกรรม Dance Feel and Learn ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์จะให้พวกเรานะคะต่อแถวกันตามความถนัดของตนเอง นั่นก็คือกระทิง หมี อินทรีหนู แล้วก็ให้นับ 1 ถึง 3 ค่ะ ใครได้กลุ่มไหนก็ไปยืนกลุ่มนั้นเลย และหลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้เพื่อนๆในกลุ่มของแต่ละกลุ่มนะคะ คิดท่าเต้นที่สร้างสรรค์ขึ้นมาคนละหนึ่งท่าค่ะ แล้วก็สอนกันภายในกลุ่มให้พร้อมเต้นให้พร้อมเพรียงกันมากที่สุดค่ะ และหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้แสดงความรู้สึกผ่าน Padlet ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นของดาวนะคะ ความรู้สึกของดาวหลังได้เต้นไปแล้วนะคะ ก็คือดาวรู้สึกสนุกแล้วก็เหนื่อย จากที่ง่วงนอนอยู่เนี่ยก็หายง่วงเลยค่ะ แล้วก็ดาวได้เรียนรู้อะไรจากกิจกรรมนี้นะคะ ดาวได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น มีการวางแผน มีการร่วมแรงร่วมใจกันภายในกลุ่มค่ะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ คือกิจกรรม My Yesterday Activity และกิจกรรม Wanted But Didn't นะโดยในกิจกรรม My Yesterday Activity นะคะ อาจารย์จะส่ง Padlet ให้เพื่อนๆนะคะ ได้พิมพ์กิจวัตรประจำวันในวันพฤหัสที่ผ่านมา ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนหลับเลยค่ะ และกิจกรรม Wanted But Didn't นะคะ อาจารย์จะให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์สิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำในวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ กิจกรรมที่ 3 นะคะ คือกิจกรรม Self Discipline ค่ะ ก็คืออาจารย์จะให้ดูคลิป 7 เทคนิคในการบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้พิมพ์ลงใน Padlet ค่ะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากคลิปนี้บ้าง อย่างเช่นของชงโคนะคะ ชงโครู้สึกว่าเห็นด้วยว่าที่เราไม่เคยกำหนดเวลาในการเล่นโทรศัพท์ เลยทำให้เวลาส่วนใหญ่นะคะสูญเสียไปกับการเล่นโทรศัพท์ ซึ่งคลิปนี้นะคะชงโคบอกว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์มากๆค่ะ และชงโคจะนำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ สุดยอดเลย กิจกรรมที่ 4 นะคะ กิจกรรม Card Your Feeling ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์จะให้แบ่งทีมกันค่ะ ทีมละ 2-3 คนค่ะ และจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะแจกสำรับไพ่ทีมละ 2 สำรับค่ะ แล้วก็ให้มาช่วยกันต่อไพ่ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยกิจกรรมนี้นะคะ จะได้ฝึกทักษะสมาธิ ความอดทนเป็นอย่างมาก เพราะว่าไพ่แต่ละใบนะคะ จะมีน้ำหนักเบาค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องมือเบาสุดๆค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ไพ่ของเรานะคะ ตกลงมา หลังจากที่ทุกกลุ่มนะคะต่อไพ่เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้แสดงความรู้สึกผ่าน Padlet เรามาดูตัวอย่างของนิดกันนะคะ นิดรู้สึกกดดัน กลัวว่าจะทำไพ่ล้ม แต่ก็นิดก็ไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็นิดก็พยายามใหม่จนสำเร็จค่ะ กิจกรรมที่ 5 นะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์จะเปิดคลิปของท่านติสดัตฮันค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะจะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียกับการรับฟังอย่างลึกซึ้งค่ะ และเมื่อทุกคนนะคะดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะให้สรุปเป็น mind map ตามความคิดของตนเองค่ะ และจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะส่งวงล้อขึ้นมา 1 กลุ่มเพื่อที่จะมานำเสนอค่ะ กิจกรรมที่ 6 นะคะ กิจกรรมทายความรู้สึกค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้เพื่อนคนนะคะยืนเป็นวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้ทุกคนนะคะหยิบไพ่ความรู้สึกขึ้นมาคนละ 1 ใบค่ะ และห้ามไม่ให้ใครเห็นเด็ดขาดนะคะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้แต่ละคนนะคะแสดงท่าทางความรู้สึก หรืออวัจนภาษาตามไพ่ความรู้สึกที่แต่ละคนได้ค่ะ เพื่อที่จะให้เพื่อนคนอื่นนะคะ ทายว่า เรานะคะได้ไพ่ความรู้สึกอะไรค่ะ บอกเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้สนุกมากๆเลยค่ะ และเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละสัปดาห์นะคะ อาจารย์ก็จะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ reflection ถึงกิจกรรมที่ได้ทำในวันนี้ ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย หัวข้อที่ 2 นะคะ รู้สึกอย่างไร รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็มีความกดดันแล้วก็ภูมิใจปนไปด้วยค่ะ เพราะว่าในกิจกรรมวันนี้นะคะ มีการต่อไพ่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดดันมากด้วยค่ะ กลัวว่าจะทำไพ่หล่นค่ะ และหนูนะคะก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เรียนค่ะ เพราะว่าอาจารย์นะคะจะมีกิจกรรมใหม่ ๆ ให้เราได้ร่วมสนุกในทุกสัปดาห์ค่ะทำให้ไม่น่าเบื่อและหนูก็ตั้งใจเรียนมากที่สุดค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ ได้เรียนรู้อะไรเนื้อหาอะไรบ้างค่ะ 1นะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของ collaboration ก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ เป็นการทำงานร่วมกันและส่งเสริมกันไปในทางบวกทำให้ผลที่ได้มากกว่าผลรวมของแต่ละคนมารวมกัน โดยการทำงานบางอย่างนะคะต้องการความคิดที่สร้างสรรค์ จึงต้องให้ทุกคนนะคะ คิดร่วมกันประกอบด้วยผู้นำทีมแล้วก็สมาชิกค่ะ 2นะคะได้เรียนในเรื่องของ contemplation นะคะก็คือการพิจารณาด้วยใจอย่างใคร่ครวญค่ะ คือการเข้าสู่สภาวะจิตที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ทำงานอย่างใคร่ครวญค่ะ 3นะคะอวัจนภาษาค่ะ เป็นการสื่อสารโดยไม่ใช้ถ้อยคำแต่จะใช้อากัปกิริยา ท่าทาง น้ำเสียง สายตา หรือใช้วัตถุหรือการใช้สัญญาณและสิ่งแวดล้อมต่างๆ หรือแสดงออกทางด้านอื่น ที่สามารถรับรู้กันได้ สามารถแปลความหมายได้ และทำความเข้าใจต่อกันได้ค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ กิจกรรมที่ชอบมากที่สุดหรือน้อยที่สุดค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ชอบมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Card Your Feeling ค่ะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ ได้ฝึกทักษะหลายอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝึกสมาธิ ฝึกความอดทน ฝึกการวางแผนร่วมกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะทำให้เรานะคะได้เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่ผิดพลาดลงไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าในแต่ละสัปดาห์นะคะ หนูตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจเรียนสุดๆค่ะ เพราะว่ากิจกรรมของอาจารย์นะคะ สนุกแล้วก็แปลกใหม่ตลอดค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะ การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ 1นะคะ การได้ฝึกสมาธิค่ะ การฝึกสมาธินะคะเป็นสิ่งจำเป็นมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีสมาธิแล้วนะคะ เราก็จะมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ 2นะคะ ได้ฝึกการทำงานเป็นทีมค่ะ เพราะว่าในอนาคตนะคะ เราจะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นนะคะ การทำงานเป็นทีมจึงสำคัญค่ะ 3นะคะ ได้ฝึกบริหารจัดการเวลาค่ะ 4นะคะ ได้ฝึกการสื่อสารกับผู้อื่นอย่างเหมาะสมค่ะ เพราะว่าการสื่อสารนะคะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนนะคะ พูดและก็ทำอยู่ในเป็นประจำทุกวันค่ะ ดังนั้นนะคะ การสื่อสารกับผู้อื่นอย่างเหมาะสมนะคะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆในชีวิตประจำวันค่ะ หัวข้อที่ 6 นะคะ การนำสิ่งที่ได้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ 1 เลยนะคะ เรานะคะจะต้องสอนให้นักเรียนนะคะ รู้จักการทำงานเป็นทีมค่ะ เพราะในอนาคตนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ เมื่อได้ทำงานแล้วนะคะ เขาก็จะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ดังนั้นนะคะ การทำงานเป็นทีมจึงสำคัญมากๆค่ะ 2 นะคะ เน้นการสอนแบบกิจกรรมค่ะ เพื่อความสนุกและไม่น่าเบื่อ แต่ต้องสอดแทรกความรู้ คุณธรรมเข้าไปด้วยค่ะ และต้องสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หัวข้อที่ 7 นะคะ ปัญหาหรืออุปสรรคค่ะ ปัญหาในสัปดาห์นี้นะคะก็คือความร้อนค่ะ เพราะว่าในช่วงต้นคาบนะคะ อาจารย์ให้ทำกิจกรรม Dance Feel and Learn ค่ะ ซึ่งไม่ได้เปิดแอร์ค่ะ แล้วก็ทำให้เหงื่อออกแล้วก็ร้อนมากๆค่ะ
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่